สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มีรองเท้ามารีวิวแล้วอีกแล้วนะคะ เป็นรองวันนะ เนี่ยลองดูยี่ห้อชัดๆนะคะ ชัดๆเลยนะคะ ครับใครสนใจติดต่อได้นะคะครับสภาพสวยมากนะครับ นี่สภาพพื้นนะครับพื้นพื้นอย่างดีเลยนะคะ นะคะทุกคน สวยงามมากนะครับพร้อมกับชุดนอนคนไข้นะไอ้ใต้ต่างตัวดีนะต่างตัวดีนะ ชุดนอนก็น่ารักนะคะ น่ารักไหมคะนะครับ ทุกคนใครสนใจรองเท้าติดต่อเราได้เลยนะเนี่ยเราเพิ่งกลับจากงานสีดำมาถึงเรารีวิวรองเท้าก่อนนะคะ ทุกคนคะ สวยมากนะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะ เราจะรีวิวกันทุกคืนนะจ๊ะนะ จุดนี้ช่วยๆใครใครสนใจก็เหมือนกันนะครับใต้หนักตัวติดที่รักหนักตัวเลยนะคะนะครับ ใครสนใจเสื้อจุดนี้คะ ติดต่อมาได้นะครับ เป็นป้าช่วยๆนะป้ามันมันลื่นๆนะคะใครจะเอาเป็นชุดนอนก็ได้นะครับ จะได้ไปนอนกับสามีนะคะ นะคะ แล้วฝันดีทุกคนนะต่างรองเท้าต่างชุดนะคะ สนใจตักมาได้ค่ะ ก็คุณหมาค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนค่ะสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย